เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบห้า กันแล้วนะครับ อ่า น่าจะถูกแหละนะครับ ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับผม เอาละเดี๋ยวสำหรับ part นี้เราจะไปสร้าง เอ่อ ฟาร์ม Guardian กันนะครับ ก่อนอื่นผมก็ได้เตรียมของมาเป็นที่เรียบร้อยละ เอ่อ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าลืมไฟแช็กได้ไง เดี๋ยวไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็ก ไฟแช็ก เอาไฟแช็กแป๊บ เอ่อ ครับใหม่เลยแล้วกันนะ อ่ะ อ่ะนี่ไง เจอแล้วนะครับ เอาละ แล้วเราก็ต้องมี เอ่อ อืม เอาน้ำยา มองเห็นกลางคืนไปด้วยดีกว่า แล้วก็หายใจใต้น้ำนะครับ สามขวดตรงนี้ แล้วก็ปรุงเพิ่มอีกนิดนึงดีกว่านะ น้ำยาร่องหนนะครับ เดี๋ยวต้องครับ น้ำยาร่องหน นี่ เอ่อ มีขวดหนึ่งนะ มีอีกขวดไม่เอ่ย อืม เดี๋ยวขอครับน้ำยาแป๊บ เอ่อ Nether wart มา ใส่ Nether wart เข้าไป โอเค แล้วก็ เอ่อ น้ำยาล่องหน มันครับยังไง เปิดสูตรแป๊บนะฮะ โอเค น้ำยาร่องหน เราต้องครับ มองเห็นกลางคืน นะ แล้วก็ เอ่อ เรามีดวงตาแมงมุมไม่เอ่ย ลูกกระตาแมงมุม อ่ะ นี่ไง มีอันนึงนะ ครับไว้รอแล้ว แล้วก็ มองเห็นกลางคืนนะ ชึบ เอ่อ แครอททองนะ โอเค ใส่แครอททองเข้าไป เอาละ แล้วก็เดี๋ยวรอมันปรุงยาแป๊บหนึ่งนะ เอาขวดน้ำยาที่เหลือตรงนี้เก็บไว้ในกล่องก่อน อ่ะฮะ หายใจใต้น้ำ ชึบ เอ่อ เดี๋ยวเอาไปอีกกล่องหนึ่งนะ ชึบ อ่ะ Shulker box กล่องนี้เก็บไปนะ เดี๋ยวเอาของในกล่องตรงนี้ออกก่อน เอามาไว้ตรงนี้ อืม โอเค เก็บไป เก็บไป อ่าฮะ ประมาณนี้ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ เอาน้ำยาไว้ในกล่องนี้นะ ชึบ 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 โอเค แล้วก็นะ มาปรุงต่อนะ น่าจะได้น้ำยามองเห็นกลางคืนแล้ว นี่ ใส่ลูกตาแมงมุมไป อืม ครับเพิ่ม ชึบ ชึบ เออมันครับยังไง ลืมไปแล้ว อ๋อ น้ำตาลแล้วก็เห็ดนะ น้ำตาลแล้วก็เห็ด ไม่มีเห็ด อืม อ่า นี่ไงเห็ด โอเค ลูกตาแมงมุม แล้วก็นี่ เห็ด โอเค นะ อ่ะ เก็บไว้ก่อน แล้วก็ใส่ เอ่อ เลสโตนเข้าไปนะ ชึบ ให้เวลามันนานขึ้นอีกนิด นี่ อ่ะ โอ้โห ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะครับ มืดเร็วมาก เก็บน้ำยาไปก่อน น้ำยาน่าจะเสร็จแล้วนะ นี่ แปดนาทีหมดทุกอัน โอเค ชึบ ขอนอนก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวได้เวลาออกเดินทางไปวิหารใต้น้ำแล้วนะครับ ก่อนอื่นเก็บน้ำยาไว้ก่อน อ่าฮะ แล้วก็ไฟแช็ก ไฟแช็กเก็บไว้ก่อนนะ ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาละ ออกเดินทางได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่วิหารใต้น้ำเป็นที่เรียบร้อยละ นี่ไง โอ้โห มาถึงก็โดนจู่โจมเลยนะ เดี๋ยวออกมาไกลๆแป๊บหนึ่ง อ่ะ ก่อนอื่นนะครับ ถอดชุดเกราะออกให้หมดนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดื่มน้ำยาเข้าไป ชึบ หายใจใต้น้ำ แล้วก็มองเห็นกลางคืนนะ จะได้มองเห็นใต้น้ำได้ดีขึ้นนิดนึง โอเค เอาละ เดี๋ยวเราไปตรงวิหารกันเลยนะ นี่ ตรงนี้ผมน่าจะจัดการกับบอสไปแล้วนะครับ โอเค เห็นไหม ตอนนี้เราหายตัวอยู่นะ พวกนี้ก็จะไม่เห็นเรา เอาละ ก่อนอื่นเดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับ อืม ชึบชึบชึบ เอาของออกมาก่อนนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ อ่ะ วางไว้ใต้น้ำเลยนะครับ อย่างแรกเอา obsidian ออกมาก่อน แล้วก็ เอาบล็อกดินออกมานิดนึงนะครับ อ่ะ วางบล็อกดินไว้ตรงนี้ ด้านมุมตรงนี้ โอเค สาหร่ายเยอะมาก โอ้โห จะเยอะไปไหนครับเนี่ย แล้วก็วางบล็อกคอนกรีตไป ชึบ ชึบ เอ่อ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วยวางบล็อก obsidian อ่าฮะ ชึบ ชึบ โอเค ด้านนี้ด้วย นี่ ชึบ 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 โอเค ประมาณนี้นะครับ วางสูงขึ้นอีกสี่บล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้ ชึบ วางแต่ละมุมไปก่อน นี่ สอง สาม สี่ บล็อกคอนกรีต แล้วก็วางไปเลย โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็วาง เอ่อ บล็อก obsidian ประมาณนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ วางแค่นี้พอนะครับ แล้วก็ต่อมานะ เอ่อ เดี๋ยว เอาดินออกมาก่อน ดิน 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 ชึบ ชึบ ลงมาด้านล่างก่อนนะครับ บล็อก obsidian เก็บไปเลยนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว ทีนี้ก็เอาบล็อกดินออกมา อ่า แล้วก็เดี๋ยวเก็บชุดเกราะพวกนี้ไปก่อน อ่าฮะ ประมาณนี้ อ่ะ ขึ้นมา วางดินไปเลยนะ ชึบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ปิดไปเลยนะ นี่ วางดินแบบนี้เสร็จแล้ว เอ่อ ออกมาด้านข้างอีกนิดนึง ด้านนี้ด้วย ทุกด้านเลยนะ อ้าย สาหร่ายจะเยอะไปไหน ชึบ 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 โอเค อีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านนี้ด้วย อ่า สลายเยอะเกินไปแล้ว อ่าฮะ วางแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ เอาดินออกมาเพิ่ม อ่ะ วางสูงขึ้นอีกหนึ่งบล็อกนะ แล้วก็นับไปจากตรงนี้แปดบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค แล้วก็ด้านนี้ด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคนับ เอ่อ วางทุกด้านเลยเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ โอเคนับ ก็หลังจากที่ เอ่อ เราวางดินแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนับ ต่อมาก็วางกระจกนะ เอ่อ โอเค ก่อนอื่น เดี๋ยวก่อนนะ เอาดินออกมานิดนึง อ่ะ ชุบ ชุบ โอเค วางดินแบบนี้ไปก่อน แล้วก็วางกระจกนะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็จะวางกระจกล้อมรอบไปเลย นี่ ค่อยๆวางมา โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราวางกระจกล้อมรอบแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็วางตรงนี้อีกสามบล็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะวางเป็นดินนะ นี่ทุกมุมเลยนะ วางเหมือนกัน วางดิน แล้วก็กระจก โอเค วางกระจก แล้วก็วางดิน อ่า ประมาณนี้ วางดินนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระจก โอเค ประมาณนี้นะ เสร็จทุกด้านแบบนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ทุบดินออกเนาะ ผมทุบดินออกแล้วตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะวางน้ำนะครับ วางน้ำ เอาถังน้ำออกมาก่อน ถังน้ำ ถังน้ำ โอเค นี่ เอาถังน้ำออกมานะ อ่ะ แล้วก็วางน้ำจากมุมนี้ก่อนเลยนะครับ ชึบ แล้วก็มุมนี้ วาง วาง ก็ค่อยๆวางไปนะ ตรงนี้ โอเคนะครับ ผมก็หลังจากที่เราวางน้ำแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องเอา soul sand ออกมาก่อนนะครับ นี่น่าจะเป็นใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะ soul sand เก็บกระจกไปเลยนะครับ แล้วก็เอา soul sand ออกมานะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาไฟแช็กออกมาด้วยนะครับ เราจะมาเปิดประตู Nether นี่ เปิดประตู Nether ไปเลยนะครับ ชึบ โอเค ตรงนี้ด้วย อ่าฮะ หลังเปิดประตู Nether เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะลงไปด้านล่างกันนะครับ เอ่อ เราต้องดำน้ำอีกทีนึงนะ แต่ก่อนอื่นเลย น้ำยาหายตัวนะ เหลืออย่างละขวดแล้วนะครับ อ่ะ โอเค กินไปเลยนะครับ หายตัวแล้วก็มองเห็นกลางคืนนะครับ โอเค ลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้ เราจะขุดออกให้หมดนะครับ บล็อกตรงนี้ ชึบ นี่ เอ่อ โอเค บล็อกด้านล่างตรงนี้เราจะขุดออกก่อนนะครับ โอเค สลายพวกนี้ทุบออกไปเลยนะครับ อ่ะ ดิน ทุบดินออก โอเค ประมาณนี้นะครับ เอาละ ก่อนอื่นมาวาง soul sand กันก่อนเลยนะครับ ชึบ เอ่อ ตรงนี้ วางไปเลยนะครับ เหลือเวลาอีกหกนาที โอ้โห จะทันไหมเนี่ย วางก่อน วางก่อน วาง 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 ต้องรีบรีบวางละฮะ ทำเวลานิดนึงนะ โอเค ด้านข้าง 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 โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาง soul sand เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ วางแบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเลย ชึบ ขึ้นด้านบนก่อน โอเค ถือว่ายังทันนะครับ เอ่อ ดินตรงนี้ ขุดออกไปเลยนะครับ อ่ะ ตรงนี้น่าจะขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือขุดดินตรงนี้ออกให้หมดนะครับ ชึบ ชึบ น่าจะง่ายอยู่นะ ขุดดินตรงนี้ออก โอเคนะครับผมก็ตอนนี้น่าจะเหลืออย่างสุดท้ายละครับ เหลือตรงกลางตรงนั้นนะ ก่อนอื่น โอ้โห เริ่มลำบากนะ เราไม่มีน้ำยาหายใจแล้วนะ ก่อนอื่นเก็บของที่ไม่จำเป็น เอ่อ ไม่จำเป็นไว้ก่อนนะ อ่ะ เก็บไปก่อน โอเค เอา อืม อุ๊ย อุ๊ย นั่นไง Guardian มันเริ่มโจมตีเราแล้ว เอ่อ เดี๋ยวเราต้องทำยากด้วยตรงนี้ แล้วจะลงไปยังไงครับเนี่ย โอเค เข้ามาตรงกลาง ไม่ทันนะ โอเค ไม่เป็นไร เข้ามาใน Nether ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลย ลืมเอากระจกมานะ ต้องกลับไปใหม่ กลับไปใหม่แป๊บหนึ่ง โอเค นี่มาตรงกลางตรงนี้นะครับ ขุดดินออกให้หมดเลยนะครับ ชึบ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  แล้วก็ เอ่อ วาง วาง รีบๆวางตรงนี้ไปก่อน โอเค วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยละ ที่เหลือตรงนี้ก็ทุบออกไปเลยนะครับ อ่ะ เอาละ เดี๋ยวออกไปด้าน อือหือ จะตาย จะตายแล้ว เอ่อ ไปเอากระจกแป๊บ กระจก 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 นี่ ว่ายน้ำไป ว่ายน้ำไป ขอกระจกนะ โอเค ได้กระจกมาเป็นที่เรียบร้อยละ แล้วก็ เอ่อ ขึ้น ขึ้นแป๊บหนึ่ง เราต้อง เอ่อ ทำแคมป์ไฟนะ แคมป์ไฟ แต่ก่อนอื่นเลยเอาปีกมาก่อนนะ เราต้องใส่ปีกไป แล้วก็ไปหาถ่านแป๊บ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ได้ทำการครับ แคมป์ไฟมาเป็นที่เรียบร้อยละ สิบอันนะ นี่ โอเค น่าจะพออยู่มั้งนะ เอาละ เดี๋ยวเข้าไปใน Nether กันก่อนนะครับ เข้าไปใน Nether ก่อนเลยนะครับ ขอเข้าแป๊บ อย่าเพิ่งยิง โอเค โห อื้อหือ เยอะมาก ก่อนอื่นเลย ขุดลงไปก่อนนะ ชึบชึบชึบ อ่ะ ขุด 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 โอเค ตรงนี้ ขุดขึ้น อือฮึ ประมาณนี้นะ มา อือหือ โอเค ขุดลงไปอีกนะครับ อีกบล็อกหนึ่ง ขุดลงมา เอ่อ ประมาณกี่บล็อกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามนะ นี่ ตรงนี้ อือหือ ลาวา อุดลาวาแป๊บ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เอากล่องออกมานะครับผม เราจะวางกล่องแบบนี้ไปก่อน นี่ แล้วก็เดี๋ยวครับกล่องเพิ่มนะครับ เอาโต๊ะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ โต๊ะครับวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ครับกล่องมานะ น่าจะเยอะอยู่ ชึบ อีกสี่กล่อง อ่า โอเคพอดี ขุดตรงนี้ให้สูงขึ้นอีกนิดนึง อ่ะ จะมาทำไมแถวนี้ รีบเหลือเกินนะเองนี่ โอเค แล้วก็วางกล่องต่อนะ ชึบชึบ แล้วก็ตามด้วย hopper หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ วาง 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 hopper พอดีเป๊ะเลย แล้วก็ตามด้วยแคมป์ไฟนะ ค่อยๆวาง โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กระจกนะครับ ปิดตรงนี้ไปเลย โอเค ทำทางขึ้นนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ปิดเป็นกระจกไป ชึบ โอเค โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ปิดเป็นกระจกไป อ่ะ กลับมาตรงนี้ก่อนนะ เอาละ ตรงนี้ขอทุบ ทุบ ทุบออกก่อนนับ โอเค ประมาณนี้นับ เอา ไอ้ โอ้โห โอเค นับ ก็ฟาร์ม Guardian ของเราตรงนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปยืน เอฟ เค ด้านบนตรงนู้นนับ ขึ้นไปก่อนเลย ชึบ โอเค ขึ้น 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 ดูซิว่า Guardian จะเกิดเยอะไหมนับ อ่ะ เดี๋ยวผมไว้ค่อยมาทำทีหลังก็แล้วกันที่ยืน เอฟ เค ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูก่อน เกิดเยอะไหมเอ่ย นี่นะ อืม ถือว่าเกิดเยอะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ น่าจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายนะครับ